สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับชาวกุมภ์ทุกท่านเข้าสู่ช่องเมเม่ชาแนลนะคะ วันนี้นะคะจะเป็นการทำนายดวงความรักรายเดือนนะคะ ประจำเดือนมกราคม 2564 นะคะ ยินดีต้อนรับสู่เดือนแรกของปีนี้นะคะ ก็การวางไพ่นะคะจะเพิ่มเติมนะคะ รายละเอียดเข้ามานะคะ จาก 3 ใบเป็น 8 ใบนะคะ เพื่อให้ ดวงรายเดือนเนี่ยมีความเข้มข้นนะคะ แล้วก็ลงที่รายละเอียดมากขึ้นนะคะ ก็ มีไพ่พิเศษที่เป็นพลังจักรวาลที่อยากให้เรารับรู้ด้วยนะคะ โอเค เดี๋ยวเมย์ขออธิบายนิดนึงนะคะว่าไพ่แต่ละใบหมายถึงอะไรนะคะ ใบแรกหมายถึงตัวตนนะคะของคุณกุมใบที่2เป็นตัวตนของคนที่คุณกุมคุยด้วยหรือว่าคู่ของคุณนะ ใบที่3นี้ก็คืออุปสรรคปัญหานะคะในความรักนะคะ ใบที่4คือความรู้สึกร่วมกันระหว่างคุณกับเขานะคะ ใบที่5คือสิ่งที่เขาอยากให้คุณรู้ ใบที่6ก็คือความรู้สึกที่แท้จริงในใจเขาที่มีต่อคุณนะ ใบที่7เป็นอิทธิพลภายนอกนะคะ ที่มีผลต่อความรักนะคะ แล้วก็ใบสุดท้ายจะเป็นบทสรุปความรักนะ ก็เมย์จะขออนุญาตนะคะ อ่านในส่วนของทั้งคนที่เป็นคนโสดมีคนคุยนะคะ มีแฟน หรือว่าคนที่สมรสแล้วอยู่ด้วยกันมานานแล้วนะคะ รวมกันไปเลยนะ ตรงไหนที่มีความจำเป็นจะแยกให้ก็คือจะแยกให้นะคะ จะพูดให้แยกนะ ก็เพื่อประหยัดเวลากับทุกท่านนะคะ โอเค เรามาดูที่พลังจักรวาลกันก่อนเลยนะคะ All is well นะ มันคล้ายๆกับ ประโยคที่บอกว่าทุกสิ่งทุกอย่างเกิดขึ้นมันมีเหตุมีผลนะคะ Thing happens for a reason นะ ก็ ถ้าเกิดว่าในอดีตอาจจะมีอุปสรรคปัญหาอะไรเข้ามา อาจจะมีเหตุทำให้ต้องเลิกกับคนเก่ามาเจอคนใหม่อะไรเงี้ย ก็คืออยากให้เข้าใจว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันเป็นไปตามที่จักรวาลกำหนดค่ะ มันเป็นสิ่งที่จะดีนะคะสำหรับชีวิตคุณนะ ให้คุณเชื่อมั่นแบบนั้นนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างเกิดขึ้นอ่ะ มันมีเหตุมีผลของมันนะ เพื่อสิ่งที่ดีที่สุดแก่เรานั่นเองนะคะ ไพ่ใบแรกนะคะ คุณได้ King of Cups นะคะ เป็นไพ่ตัวตนของคุณ ความรู้สึกของคุณตอนนี้ เมย์มองว่าคุณรู้สึกมีความมั่นคงนะ ต่อเนื่องมาจากเดือนที่แล้วเลย ทั้งในเชิงการงานการเงินนะคะ ถึงแม้ว่าตอนนี้เศรษฐกิจเนี่ยมันอาจจะมีอะไรที่เปลี่ยนแปลงไปบ้าง เงินที่หวังว่าจะได้บางทีมันอาจจะได้ไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วยแต่ยังไงเสีย คุณกุมมี การวางแผนการเงินที่ดีค่ะ อาจจะได้เปรียบคนอื่นตรงที่ว่า ไม่ว่ามันจะมีผลกระทบยังไงนะคะ ในส่วนของโรคระบาดที่มันมีกลับเข้ามาอีกทำให้ชีวิตบางคนอาจจะสับสนอีกรอบนึง แต่ว่าสำหรับคุณกุมแล้วเนี่ย คุณมีความมั่นคงอยู่แล้วนะ เพราะว่าคุณมีแผนสำรอง คุณจัดการการเงินการงานอะไรของคุณได้ดีอยู่แล้วนะคะ ดังนั้นเมย์มองว่าคุณสบายๆนะคะ ในช่วงปีใหม่นี้นะคะ มกราคมคุณอยู่ได้โดยสบายๆนะคะอาจจะมี นั่นแหละค่ะ อุปสรรคปัญหาบ้าง แต่ว่าคุณเป็น King of Cups อะก็คือเป็นคนที่คุมเกมได้ แล้วก็ไพ่ Cups อาจจะเหมือนการเงินได้ด้วย ก็คือว่า มันอยู่ได้ค่ะ มันค่อนข้างมั่นคงด้วยนะคะ ก็เป็นกำลังใจให้นะคะ ไพ่ของเขานะคะ คนที่คุณคุยด้วยหรือว่าคู่ของคุณนะเป็น The Hangman นะคะ ตั้งตรง เมย์มองว่าตอนนี้เนี่ยในส่วนของคู่คุณเนี่ยบางทีอาจจะมีปัญหานะคะ เรื่องของการงานอะไรเงี้ยนะ ถ้าคนที่แต่งงานแล้วเนี่ยนะก็ อาจจะจัดการอะไรได้ไม่เท่าคุณ อาจจะรู้สึกว่าอยู่ในสภาวะที่ต้องรอต้องอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ยังไงก็ให้กำลังใจคู่ได้นะคะ ในส่วนของการงานเขาการเงินอะไรอย่างนี้ ถ้าเกิดในเรื่องของความรักแล้ว Hangman เนี่ยเมย์มองว่าถ้าคุณเพิ่งเจอคนใหม่นะคะ เพิ่งจะคบกันอ่ะ คนคนนี้เขายังดูเชิงอยู่นะคะเมย์มองว่าเขายังไม่กล้าที่จะเข้าหาคุณเต็ม 100% นะเขายังแบบอยากดูอยู่ว่าคุณกุมคิดยังไง คุณกุมเป็นคนยังไงกันแน่อะไรแบบนี้นะ เพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้พลังงานของเขามันแสดงสื่อออกมาในลักษณะของคนที่ยังรอนะคะ รอโอกาสรอจังหวะอยู่ที่จะเข้ามาแบบ แสดงความรักหรือว่าอยากจะมีคอมมิชเมนต์นะคะ ยังมีการรอดูเชิงอยู่นะ ก็ แต่ว่าอุปสรรคปัญหาเนี่ยมันขึ้นเป็น The Fool ไม่มองว่า เขาเองก็อยากที่จะคบกับคุณนะคะ แต่ว่าด้วยความที่เขามีพลังงาน Hangman นะคะ คือการเริ่มต้นมันเลยยังมีเป็นอุปสรรคอยู่ก็คือว่ายังต่างฝ่ายต่างรอดูอยู่ โดยเฉพาะทางเขาเนี่ย คุณเนี่ยมีความรู้สึกว่าตัวเองมั่นคงและจะมีคบคนใหม่ก็คบได้ แต่ว่าทางเขาเนี่ยเหมือนกับถ้าเกิดว่าไม่ใช่แค่ความไม่มั่นใจนะคะ อยากดูคุณให้ดูแน่ชัดกว่านี้ก็คืออาจจะหมายถึงว่าตัวเขาอาจจะยังติดปัญหาอะไรบางอย่างเรื่องการงาน หรือว่าอาจจะเป็นเรื่องของคนเก่ายังเคลียร์ไม่เสร็จอะไรอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นการเริ่มต้นคบกับคุณเนี่ยมันก็อาจจะต้องแบบ delay ออกไปนะคะ มันก็เลยขึ้นเป็น The Fool นะคะ การเริ่มต้นใหม่อะตรงประเด็นปัญหาเนี่ยนะคะ มันอาจจะล่าช้าไปอะนะคะ แต่มองว่ายังไงก็ได้เริ่มต้นกันแน่นอนกับคนคนนี้นะ คนใหม่ที่เข้ามา ทีนี้อ่านให้นิดนึง ถ้าเป็นกรณีคุณแต่งงานแล้วอะนะ หรือว่าเป็นคนเก่าที่คุยกันแล้วมีปัญหากันมาก่อนอะเมย์มองว่าเขาอยากจะกลับเข้ามาง้อคุณนะคะ อยากเริ่มต้นกันใหม่จริงๆ แต่ว่าตอนนี้อาจจะดูอาการอยู่ยังดูเชิงอยู่ว่าตอนไหนจะเข้ามาดียังไม่กล้านะคะ ที่จะแบบมาง้ออะไรอย่างเงี้ยนะ แต่ก็เป็นนิมิตหมายที่ดีที่ว่าคนรักของเรานะคะ สามีหรือภรรยาเนี่ยเขาอยากที่จะกลับมา work it out อะนะทำให้มันแบบ ไปต่อได้ในชีวิตสมรสหรือว่าถ้าเป็นคุณคุยก็คือว่าเขาอยากไปต่อกับคุณอะเขาอยากกลับมานะคะ ความรู้สึกรวมอะมันเป็นไพ่สองถ้วยไง Two of Cups อะไม่มองว่าถ้าเกิดว่าเป็นคนเก่าที่คุณคุยด้วยหรือเป็นสามีภรรยาคุณอะ คือเหมือนคุณจะเปลี่ยนใจจากที่คุณ ไม่คิดจะให้โอกาสเขาแล้ว แต่ว่าคุณคิดไปคิดมาแล้วเขาก็ไม่ได้แบบว่า คือเสียหายขนาดที่จะรับกลับเขามาไม่ได้นะคะ ถ้าเขากลับมาง้อไม่มองว่าคุณสองคนใจตรงกันก็คือก็อยากที่จะเริ่มต้นกันใหม่นะ เพราะว่า Two of Cups มันเป็นไพ่ของคนที่แบบ มีความรู้สึกตรงกันนะตรงนี้เมย์มองว่าในส่วนของคนที่มีปัญหากันหนักๆนะคะอย่างที่เมย์อ่านมาหลายๆเดือนน่ะคุณอาจจะตัดสินใจแยกย้ายกันไปแล้วแหละนะในส่วนของคนที่ยังอยู่ด้วยกันน่ะเมย์มองว่าความขัดแย้งมันคงไม่ได้แบบว่าเลวร้ายขนาดที่จะเริ่มต้นกันใหม่ไม่ได้ดังนั้นเมย์มองว่าเดือนมกราเนี่ยคุณสองคนคิดอยากจะกลับมาหากันนะคะอยากจะ reunion อยากจะง้องอนกันนะคะถ้าเกิดเป็นคนใหม่ก็คือว่าชอบกันนั่นแหละแต่ว่ายังรอดูเชิงอยู่ว่าเดี๋ยวจะมี commitment กันทีหลังแต่อยากให้เวลามันเรียนรู้กันมากขึ้นอะไรประมาณนี้ค่ะนะ สิ่งที่เขาอยากบอกกับคุณนะคะไพ่6ดาบนะแปลว่าเขาอยากไปต่อกับคุณนะคะอย่างที่บอกค่ะถ้าเป็นคนใหม่เนี่ยเขาเตรียมตัวที่จะเข้ามามี commitment กับคุณแล้วแหละแต่แค่ขอดูนิดนึงก่อนนะก็คือรอเวลาที่จะเข้ามานะคะไพ่6ดาบคือการที่แบบอยากไปข้างหน้าด้วยกันนะถ้าเกิดว่าเป็นแฟนนะคะหรือว่าสามีภรรยาเนี่ยก็คือว่าที่เคยทะเลาะกันเนี่ยเขาไม่อยากที่จะเลิกไม่อยากที่จะเดินหนีคุณไปเขาอยากจะกลับมาเริ่มต้นกันใหม่อยากไปกันต่อนะคะก็คือเดี๋ยวเขาก็จะมาง้อคุณอะนะแล้วก็ความรู้สึกที่เขามีต่อคุณอ่ะ6ถ้วยนะคะมันแปลว่าเขาอยากกลับมาหาคุณนะเขามองว่าคุณเนี่ยคือคู่ของเขานะคะไพ่6ถ้วยจะหมายถึงการที่มีความเป็นคู่กันตั้งแต่อดีตชาติเป็นไปได้นะในส่วนของคนใหม่ๆเนี่ยเขาอาจจะมองว่าเขาเห็นคุณครั้งแรกเขาก็เดจาวูเขารู้สึกว่าเหมือนรู้จักคุณมาก่อนอะไรแบบนี้นะคะถ้าเกิดในส่วนของคนที่ทะเลาะกันแล้วอยากคืนดีกันก็แปลว่าเขาอยากจะกลับมาหาคุณมากเลยนะคะตอนนี้นะคะเพียงแต่ว่าตอนนี้เขายังติด energy ของแฮงแมนอยู่ก็คือยังไม่กล้าเท่านั้นเองมันก็คือต้องรอว่าเขาพร้อมเมื่อไหร่เขาถึงจะกลับมานะคะมาง้อเรานะอุปสรรคปัญหาค่ะ Eight of Swords กับหัวก็คือการตัดสินใจนั่นเองอย่างที่เมย์บอกนะเพราะตัวเขาเนี่ยมีพลังงาน Hangman นั่นแหละก็เลยทำให้การเริ่มต้นใหม่ครั้งนี้มันยังจะต้องรออยู่คือรอเขาตัดสินใจรอเขาพร้อมอะค่ะนะเนี่ยคืออิทธิพลนะคะ ไพ่บทสรุปดีมากค่ะ Temperance มันแปลว่าคนสองคนเนี่ยพยายามปรับตัวเข้าหากันนะมีอะไรก็คือแบบต่อให้มีปัญหาน่ะก็คือรอมชอมกันปรับตัวเข้าหากันนะคะมีการอารมณ์อร่วยกันถ้าเกิดคนที่ทะเลาะกันก็จะได้กลับมาคืนดีกันค่ะมกราคม มันเป็นไพ่ที่สื่อถึงคนที่เป็นคู่กันได้นะคะเนื้อคู่นะได้ไพ่เนื้อคู่มาถึง2ใบนะคะ3ใบด้วยเพราะว่า6ถ้วยก็หมายถึงเนื้อคู่ได้ มี2ถ้วยมี6ถ้วยแล้วก็มีTemperance มันหมายถึงไพ่คู่แท้นะดังนั้นเมย์มองว่าถ้าคุณเพิ่งเจอกับใครสักคนหนึ่งเนี่ยเขาเนี่ยมีโอกาสสูงมากที่จะเป็นเนื้อคู่คุณนะแล้วก็ถ้าเกิดว่าเป็นคนเก่าอะนะคะที่คบกันเลิกกันรักๆเลิกๆเนี่ยถ้าเขากลับเข้ามาเนี่ยนะคะคนนี้นะก็คือน่าจะมีพลังงานของเนื้อคู่อะค่ะอาจจะเป็นคู่ในอดีตชาติด้วยซ้ำนะที่ ถึงแม้ว่าจะทะเลาะกันยังไงก็แยกจากกันไม่ได้เพราะว่ามีความผูกพันกันมานะคะ Temperance นะก็ดีใจด้วยนะคะเป็นไพ่ดีมากนะคะสำหรับ เริ่มต้นปีใหม่นี้นะคะก็ใครทะเลาะกันก็มีแนวโน้มจะได้คืนดีกันเพียงแต่ว่ามันอาจจะไม่ได้เกิดขึ้นทันทีทันใดเพราะว่าพลังงานของเขาเป็นแฮงแมนนะเขาอาจจะต้องรอ แก้ไขปัญหาอะไรส่วนตัวเขาก่อนหรือว่ารอการตัดสินใจที่ว่าจะหาจังหวะตรงไหนที่เข้ามาหาคุณน่ะนะยังไงก็น่าจะเกิดขึ้นช่วงกลางเดือนไปแล้วอะค่ะหรือว่าปลายเดือนน่ะนะคะของมกราคมอะนะยังไงก็ขอให้คุณมีความเชื่อมั่นนะคะ all is well นะคะทุกอย่างมันจะออกมาดีนะก็ดีใจด้วยนะคะสำหรับใครที่เพิ่งเจอคนใหม่ได้คุยกับคนใหม่อะนะคนนี้เขามีพลังงานบวกนะคะแล้วก็มีความรักความจริงใจใจตรงกับคุณด้วยอยากเริ่มต้นกับคุณแต่ว่าอยากให้ไม่ใจร้อนนะคะคือดูกันไปก่อนก็ดีอย่าเพิ่งแบบรีบตัดสินใจถ้าบางคนเพิ่งเลิกกับคนเก่ามาเงี้ยมาเจอคนใหม่ก็อย่าเพิ่งแบบไปรีบตัดสินใจคอมมิตแต่ว่าดูกันไปก่อนแต่แนวโน้มเนี่ยมันดีมากนะคะยังไงก็ดีใจด้วยนะคะคุณกุมเดี๋ยวเมย์เปิดไพ่คำแนะนำ Angel ให้ค่ะ Passion นะ ถ้าเกิดว่าคุณเพิ่งคุยกับใครนะคะเขามี ความรู้สึกรักนะคะมีไฟปรารถนาในตัวคุณมากนะคะความรักครั้งนี้ไม่ใช่ความรักที่น่าเบื่อเลยนะมันเป็นความรักที่แบบมี passion มีความร้อนแรงนะคะ คงไม่เป็นความรักที่แบบว่าจืดจางไปได้ง่ายๆอ่ะนะของจริงนะคนนี้มีพลังงานเหมือนคล้ายๆ twin flame อะไรแบบนี้เนื้อคู่อะไรแบบนี้ได้ด้วยนะคะก็ถ้าเป็นคนเก่าก็คือว่าเขามีแรงปรารถนาที่อยากจะกลับมาเริ่มต้นกันใหม่กับคุณนะคะถ้าเป็นสามีหรือภรรยาเนี่ยคือเขาอยาก เหลือเกินที่จะทำให้ชีวิตสมรสมันดีขึ้นมันกลับมาเป็นแบบชีวิตสมรสที่มันราบรื่นเหมือนเดิมนะคะเขาไม่ได้อยากที่จะสูญเสียคุณกุมไปนะยังไงเมย์เป็นกำลังใจให้นะคะในหลายๆคู่นะเมย์ไม่ชอบอ่านไพ่ให้คนเลิกกันเลยถ้าเกิดคุณคืนดีกันได้อะ happy ending อ่ะเมย์จะดีใจมากเลยนะคะโอเคค่ะวันนี้ขอบคุณมากนะคะสำหรับการเข้ามารับชมคำทำนายรายเดือนนะคะวันนี้แล้วก็เดี๋ยวเราเจอกันเดือนหน้าค่ะสวัสดีค่ะ